สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเจ้าชาย นายดิ้นกระแนวกระแนวแล้ว ครบรอบ 14 วันแล้วครับ 2 อาทิตย์แล้วครับ ตาแป๋วเลย นั่นแน่ เริ่มดิ้น ดิ้นและดิ้นและดิ้นกระแนวกระแนวนะ <laughs> เป็นไงโลกมนุษย์เป็นไงบ้าง <laughs> ดิ้นกระแนวกระแนวเลย หน้าตาเหมือนใครเนี่ยฮะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเด้อ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มให้คุณผู้ชมหน่อยเด้อลูก <laughs> ยิ้มให้ลุงป้าน้าอาดูหน่อยลูก <laughs> ยิ้มหน่อยครับ น้องเจ้าชายครับโตแล้วครับผม <laughs> หาว่างนอนเลย โตแล้ว 14 วันแล้วครับ <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย